ที่หลังจะทำอีกไหม toonyna ขโมยแรคคูนเราไปตั้ง15ตัว
ไหนเราไม่ได้ทำ
ตุลินาเอาแรคคูนเราไปไงเอาทีเล็กมาให้เราก่อน
คืนจริงนะ
คืนจริงคืนจริง
พี่แหน
โอ้ยโอ้ยพอปากช้างแล้วเว้ยไม่คืนเว้ยอย่ามาเดินใกล้ตัวฉันอยากได้ไหมอยากได้ไหมก็ถ้าสมมติtoonynaเอาแมลงปอมาให้เราถือเดี๋ยวเราจะเอาทีเล็กให้โอเคไหม
มเอาให้ดูเฉ ยๆ โอ้เราจะเชื่อถือได้ไหมเนี่ยหายไปสองแน่เลยไม่น่าเชื่อถือเอาคืนมาก่อน
มาแมลงปลอมมา ไม่เอาแมลงปอมาก่อนเดี๋ยวเราให้ทีเล็กเลย
ไม่เอาคืนมาก่อนพี่แหนมเชื่อถือไม่ได้พี่แหนมเอาคืนมาก่อน
เชื่อใจเอาเร็วๆถ้าไม่เอานี่เราออกเกมแล้วนะแต่คนดู
เอามาก่อนสิ
2,000 คนเนี่ยเขาเป็นสักขีพยานเนี่ยtoonynaให้ปุ๊บเราให้ปั๊บเลยเรากดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พี่แหนม ทุกคนพี่แหนมบิด
แมลงปอตัวใหญ่เลยว่าเฮ้ยอย่ามายุ่ง
พี่เล็กก็ไม่คืนแมลงปอก็ไม่คืน
ถ้าสมมติtoonynaไปเอาฟลามิงโก้มาให้เรานี่เราคืนให้เลยอะ
พี่แหนมไม่ใช่แล้ว
จริง จริง
เอามาเร็วพี่แหนม นายกแหนมขี้ขโมย
ไปสงสาร ทีเล็กเขียนไงวะ
ตัวทีไงแล้วก็ขี
ขีดล่างขีดบนเหรอ
ดบน
บนไหนบนสุดหรือบนตรงกลาง
ตรงเลข 8อ่ะไทยอ่ะ
เลข8 ไหน8ซ้ายหรือเลข8ขวา
เลข8ไทย
ไทยเล็กหรือไทยใหญ่
แมลงปอยักษ์ของตะวันด้วย
toonyna โดของเราไปเยอะเนี่ยเราไม่ให้แล้วที่เหลือ
เราไม่ได้ทำ